ขุน ชานนท์พูดกับตำรวจแล้วยังไม่สะดวกโอน 20,000 ให้ผู้เสียหายรอ 2-3 วัน กรณีกระแสโลกออนไลน์แห่แชร์เรื่องราวพฤติกรรมของดาราหนุ่มขับรถชนคนแล้วไม่รับผิดชอบแถมยังข่มขู่ผู้เสียหายทำนองว่าให้แจ้งความไปเลยจะส่งผู้ใหญ่ไปเคลียร์ซึ่งภายหลังทราบก็คือ ขุน ชานนท์ อายุ 31 ปีนายแบบพิธีกรชื่อดังและได้มีการต่อรองค่าเสียหายเหลือ 20,000 บาทจากนั้นทางผู้เสียหายพยายามติดต่อไปยัง ขุน ชานนท์ แต่ก็กลับถูกบ่ายเบี่ยงและแสดงความไม่พอใจจึงยังไม่ได้มีการเจรจากันแต่อย่างใดกระทั่งล่าสุดวันที่ 29 เมษายนผู้เสียหายได้ไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งและได้มีการต่อโทรศัพท์คุยกับ ขุน ชานนท์ เพื่อเจรจาเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาจน ขุน ชานนท์ ยินยอมจ่ายเงินเยียวยาให้ 20,000 บาทจากนั้นนางสาวปรารถนาได้เดินทางไปที่สน.หัวหมากเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนซึ่งทันทีที่ ขุน ชานนท์ โอนเงินจำนวน 20,000 บาทมาให้ก็จะลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานว่าได้รับเงินเยียวยาจาก ขุน ชานนท์ แล้วและไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใดหลังจากนั้นพันตำรวจโทนพพรศรีสุชาติรองผู้กำกับสน.หัวหมากก็ได้โทรศัพท์ติดต่อไปยัง ขุน ชานนท์ ว่าสะดวกโอนเงินให้ผู้เสียหายเลยหรือไม่แต่ทางด้านของ ขุน ชานนท์ บอกว่าจะไม่โอนเงินให้ในวันนี้แต่จะนำเงินสดมามอบให้ผู้เสียหายต่อหน้าตำรวจในอีก 2-3 วันข้างหน้าทั้งนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาเวลา 22:45 น.ผู้เสียหายคือนางสาวปรารถนาโรจนะแก้วประเสริฐอายุ 21 ปีได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปตามทางถนนรามคำแหงขาออกมุ่งหน้าแยกสวนสนเมื่อถึงแยกลำสาลี ขุน ชานนท์ ได้ขับรถยนต์ตัดหน้าจึงเกิดการเฉี่ยวชนกันเป็นเหตุให้ผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บและรถยนต์และรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายซึ่งต่อมาผู้เสียหายก็ได้มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สน.หัวหมากในวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ